สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่พายุโนรูนะคะกำลังพัดผ่านเข้ามายังประเทศไทยค่ะ วันนี้นะคะหวายก็เลยอยากจะมาบอกเกร็ดความรู้เกี่ยวกับพายุกันค่ะ พายุชนิดต่างๆนะคะ ก็จะมีทั้งความรุนแรงหรือว่าคุณสมบัติที่ไม่เหมือนกันค่ะ พายุบางชนิดเนี่ยอาจจะเกิดเฉพาะที่เฉพาะจุดหรือว่าอาจจะมีชื่อเรียกสำหรับพื้นที่นั้นๆค่ะ พายุที่หนึ่งนะคะก็คือพายุฟ้าคะนองหรือว่าพายุฤดูร้อนค่ะ พายุชนิดนี้นะคะจะมีลมที่พัดกระโชกแรงค่ะ อาจจะมีฟ้าแลบฟ้าร้องหรือในบางครั้งเนี่ยอาจจะเกิดลูกเห็บได้ค่ะ พายุชนิดนี้นะคะ จะชอบเกิดอยู่ในบรรยากาศที่มีอากาศที่ร้อนชื้น หรือว่าในช่วงพฤษภาคม หรือว่าจะเป็นช่วงหน้าฝนของประเทศไทยค่ะ พายุที่สองนะคะก็คือพายุหมุนเขตร้อนค่ะ หรือจะเรียกว่าพายุเฮอริเคน พายุไซโคลน หรือว่าจะเป็นไต้ฝุ่นก็ได้ค่ะสำหรับพายุชนิดนี้นะคะ พายุชนิดนี้เนี่ยจะเกิดในโซนร้อน แล้วก็จะเกิดจากทะเลเท่านั้นค่ะ พายุชนิดนี้นะคะ อาจจะทำให้เกิดคลื่นสูง น้ำท่วมเฉียบพลันค่ะ ซึ่งอันตรายจากพายุนี้นะคะ ก็คือการเกิดน้ำท่วมค่ะสำหรับพายุไต้ฝุ่นเฮอริเคนไซโคลนนะคะ ก็จะเป็นชนิดเดียวกันค่ะ ซึ่งจะมีลักษณะเหมือนกันคุณสมบัติเหมือนกันค่ะ แต่ว่า ชื่อเรียกที่แตกต่างกันเนี่ยจะเป็นผลมาจาก แหล่งกำเนิด หรือว่าจะเป็นแต่ละท้องถิ่นที่เรียกไม่เหมือนกันค่ะ ในอ่าวเบงกอลหรือว่ามหาสมุทรอินเดียเนี่ยจะเรียกว่าไซโคลนค่ะ ส่วนในทะเลฝั่งตะวันตกนะคะ หรือว่าเม็กซิโกเนี่ยจะเรียกว่าเฮอริเคนค่ะ ทางด้านจีนนะคะจะเรียกว่าไต้ฝุ่นค่ะ ความรุนแรงของพายุชนิดนี้นะคะ จะมีทั้งหมด สาม ระดับด้วยกันค่ะลำดับที่หนึ่งนะคะก็คือ depression ค่ะ depression นะคะจะมีความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลางเนี่ยไม่ถึง หกสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะลำดับที่สองนะคะก็คือพายุโซนร้อนค่ะ พายุโซนร้อนเนี่ยมีความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลางมากกว่า หกสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปค่ะ แต่ว่าไม่ถึง หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะลำดับที่สามนะคะก็คือไต้ฝุ่นหรือว่าเฮอริเคนนั่นเองค่ะลำดับนี้นะคะจะมีความเร็วลมอยู่ที่เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะพายุสุดท้ายนะคะก็คือพายุทอร์นาโดค่ะ พายุทอร์นาโดนะคะจะเป็นพายุที่มีความรุนแรงมากที่สุดค่ะ อาจจะมีรอบผ่านศูนย์กลางเนี่ยไปจนถึง แปดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ แต่ว่าพายุชนิดนี้นะคะจะมีอายุสั้นค่ะ อาจจะมีเวลาเนี่ยไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมงค่ะค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องพายุค่ะ ช่วงนี้นะคะก็มีพายุโนรูนะคะ พัดผ่านเข้ามายังประเทศไทยค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะขอฝากกดติดตามช่อง YouTube TikTok Instagram แล้วก็ Facebook นะคะ ก็คือ Training NIMT ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ